จะต้องคิดอะไรเป็นองค์ประกอบก่อนที่จะตัดใจเลือกคุยกับใครนะกับช่างหรือผู้รับเหมาคนไหน ผมจะให้มาดูหลักการก่อนว่าจะควรจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับ
เทา เทา
ก็มีเรื่องของ
เทาเยอะมัน มันหมด
หนึ่ง พื้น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 บ้านเราเนี่ย ครับ ผนัง
นี่เป็นชมพูแล้ว
พื้นผนัง
หรือ
ฝ้าเพดาน
จะหวานแล้ว
หลังคา
เนี่ย
ระบบน้ำไฟนะครับ
ประมาณนี้ไหม
เล็กๆน้อยๆนั้นเป็นพวก
ไม่ขาวเกิน
มุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่าน
ขาวสบาย
เล็กน้อย เข้าเรื่องของพื้นนะพื้นเนี่ยพื้นผิวพื้นพื้นพื้นบ้านเราแต่ละบ้านไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเป็นกระเบื้อง อ่าเป็น กระเบื้องยางเป็นลามิเนตเป็นปาเก้
เลือกสี
เราเราลองดูว่ามันมันยังใช้งานได้ไหมสมมติว่าเป็นกระเบื้องยังโอเคแค่ร่องมันดำเราเช็ดทำความสะอาดได้ ไม้ปาเก้ถ้ามันยังแกร่งยังไม่หลุดร่อนอะไรแค่ผิวหน้ามัน
ถ่าย โอเค ให้รูปส่งให้ป่ะ
เป็น ร่อนด้วยผิวหน้ามันมัน
ใส่วันที่
เหมือน ไอตัวเคลือบมันไม่ไม่ดีนั้นเราก็แค่น่าจะเป็นเรื่องของงานขับพื้นผิว ปรับปรุงทำสีใหม่ก็น่าจะ ใช้งานได้ก็คือประหยัดไปละหนึ่งเรื่องนะครับถ้ามันจะเป็นจริงๆแต่พื้นกระเบื้องเราไม่โอเคปุ๊บ จะยังไงจะดูปูกระเบื้องยางทับไประดับมันก็ยังได้อยู่นะกระเบื้องยางหรือว่าลามิเนตมันสูงขึ้นมาประมาณไม่เกินหนึ่งเซนปุ๊บนะอันนี้ประมาณนี้ก่อน
วันที่เลยเหรอ
ประมาณที่ผนัง ผนังบ้านเราเป็นอะไร ผนังบ้านเราทาสี คงไม่ใช่คงไม่น่าจะปูกระเบื้อง ทาสีหรือว่าติดวอลเปเปอร์นะ ถ้าทาสี มันมีรอยแตกร้าวรอยเปื้อนรอย สกปรก
ไม่ไม่ใช่อารมณ์
ก็แค่ทาสีใหม่เก็บรอยแตกร้าวทาสีใหม่หรือว่าเราจะติดวอลเปเปอร์
อ๋อต่อจากนี้เหรอ
ก็น่าจะมีตัวที่ที่เราจับต้องได้เราก็เช็คมากัน พื้นที่ขนาดนี้ สมมติห้าสิบตารางเมตรตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบห้าหมื่นห้าอ่ะฟังได้ เราก็พิจารณาตัดใจว่าระหว่างติดทาสีใหม่กับติดวอลเปเปอร์ เป็นยังไงเราก็นึกไว้เป็นข้อมูล ฝ้าเพดานเรานะครับฝ้าเราจะเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเรียบปิ๊บเลยหรือว่าเป็นฝ้าทีบาร์แขวนที่มีโครง มีเนียมีเห็นเนี้ยเราก็แหงนไปดูว่าเออมันโอเคไหมมันสวยงามมันยังได้ระดับ
สี
มันเป็นคราบเหลืองคราบดำน้ำรั่วมาไหม
เทา ดำ หมายถึงผนังเหรอ เทา
ถ้าแค่
ขาว
มันแค่ ดูเหมือนหมองๆเก็บงานทาสี ก็จบละนะครับ แล้วก็มาเรื่องของอะไรหลังคา
เอ้า
ถ้าฝ้าเราดีเนี่ยมันก็สื่อได้ว่าหลังคาเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับไม่น่าจะมีประเด็น
นอนเทาอย่างนี้เลย
น้ำน้ำนี่ถ้าเป็นห้องน้ำห้องครัวก็นี่นาแต่ถ้าเกิดเป็นห้องโถงห้องแขกนี่ไม่มีตรงนี้ไม่มีประเด็นส่วนไฟฟ้าเราก็มาดูว่า สายไฟท่อเราเดินเรียบร้อยอยู่แล้วจบไปหน้ากากผ้าสวิตช์เราแค่เปลี่ยนหน้ากากให้มันดูใหม่สวยงามใช่ไหมก็ใช้งานได้แล้วส่วนโคมไฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน
ต้องใส่เวลา ใส่ต่อจากที่
มันเก่ามันเหลืองเราจะเปลี่ยนใหม่ก็แค่ถอด โคมใหม่มาเปลี่ยนตัวใหม่ให้
อ๋อ
ถอดของเก่าเปลี่ยน ตัวใหม่ใส่
เขียนด้วยเลย
ก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงส่งอะไรทีนี้สุดท้ายเราก็จะรู้แล้วว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง เป็นข้อมูลก่อนตั้งธงไว้ในใจว่า
ใส่นอ
ชิ้นนี้เราน่าจะใช้เงินสัก เท่านู้นเท่านี้บาท